วันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตรายการ Royal Concert Orchestra Composition by Her Royal Highness Princess สิริวัณณวรี โดยมีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา องค์อุปถัมภ์มูลนิธิ Royal Bangkok Symphony Orchestra และองค์ประธานจัดงานเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ การแสดงคอนเสิร์ตรายการ Royal Concert Orchestra Composition by Her Royal Highness Princess สิริวัณณวรี มูลนิธิวง Royal Bangkok Symphony Orchestra ในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงเป็นผู้อำนวยการแสดงและโปรดให้วง Royal Bangkok Symphony Orchestra หรือ อาร์ เอส บี โอ นำบทพระนิพนธ์ สี่ บทเพลงมาบรรเลง โดยนายมิเชลเทคิน ผู้อำนวยเพลงชาวเบลเยียม นายทีโทกูเวลิส ศิลปินนักเปียโนชาวกรีก และนายนิคลาสลีเปอร์ ศิลปินนักไวโอลินชาวเยอรมัน การแสดงเริ่มด้วยบทพระนิพนธ์ Mythos Poetica Suite for Orchestra ที่ทรงพระนิพนธ์ขึ้น โดยทรงได้รับแรงบันดาลพระทัยมาจากตำนานกรีกโบราณ เล่าเรื่องราวด้วยเสียงดนตรีมีการใช้เครื่องดนตรีหลากหลายชนิด เช่น การใช้เครื่องสังเคราะห์เสียง วงดนตรีร็อก เครื่องประกอบจังหวะนานาชนิด Le Mariage de Minuit Concerto for Violin and Orchestra Neferetta และ Neferetta Suite for Orchestra ซึ่งทรงได้รับแรงบันดาลพระทัยเรื่องการนำวัฒนธรรมจากลุ่มแม่น้ำไนล์พบลุ่มแม่น้ำดานูบ เมื่อครั้งเสด็จไปทอดพระเนตรการแสดงวัตถุโบราณ ณ พิพิธภัณฑ์กรุงเวียนนาสาธารณรัฐออสเตรีย ทรงใช้วงออเคสตราแทนอารยธรรมลุ่มน้ำดานูบ และทรงนำเครื่องดนตรีกลุ่มเครื่องตี เป็นเครื่องดนตรีในบทเพลงที่ทรงนิพนธ์ขึ้น เมื่อจบการแสดงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธี เชิญช่อดอกไม้พระราชทานไปถวายแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา และพระราชทานแก่ศิลปิน ทางนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงมีพระปรีชาสามารถและพระอัจฉริยภาพด้านดนตรี โดยการแสดงคอนเสิร์ตครั้งนี้ทรงเอาพระทัยใส่ทุกรายละเอียด ตั้งแต่การออกแบบฉาก เวที แสง เสียง รวมทั้งทรงดูแลนักดนตรี และทอดพระเนตรการฝึกซ้อม พร้อมพระราชทานคำแนะนำโดยไม่ถือพระองค์